ไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะเหตุการณ์นี้จะดูไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ได้นะคุณผู้ชมนะผู้ชายคนหนึ่งเขาไปนอนหลับอยู่บนเปลค่ะใครจะไปคิดว่าเปลนั้นจะกลายเป็นเปลมรณะเพราะว่าตื่นมารุ่งเช้าเนี่ยคือญาติๆตื่นมารุ่งเช้าก็ยังเห็นว่า
อืม ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังนอนอยู่บนเปลแต่ว่ากลายเป็นศพไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็ต้องมามุงดูกันแบบนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสภ.อุทุมพรพิสัยเข้าตรวจสอบสภาพศพของนายพันธวุฒิอายุ 42 ปีนะคะ นอนเสียชีวิตปริศนาบนเปลนอนค่ะหน้าบ้านในหมู่ 2 ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสะเกษ ร่องรอยเนี่ยคล้ายกับถูกรัดบริเวณลำคอนะคะสอบสวนแม่ของผู้ตายเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อค่ำของวันที่ 4 มิถุนายนลูกชายบอกว่าจะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนสนิทค่ะห่างจากบ้านพักเนี่ยประมาณ 20 เมตรแต่พอจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยไม่เห็นกลับเข้าบ้านนะคะกระทั่งรุ่งเช้ามีญาติค่ะรีบมาบอกว่าลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่บนเปลโอ้โหแม่ทราบข่าวเข่าอ่อนเลยนะคะเสียใจมากแต่ก็ไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตเพราะน้าของผู้ตายค่ะมีบ้านอยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุ ก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรนะคะพอช่วงเช้ากำลังจะไปใส่บาตรพยายามเรียกพยายามปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นค่ะ
5 ทุ่มสิเห็นเพิ่นลงมานอนแม่ก็ว่ามื้อนี้คือเห็นแล้วมานอนเพิ่นก็มีหมู่อีกคนหนึ่งหมู่ที่สนิทกันอยู่หมู่หนึ่งหรือหมอหมู่หนึ่งมาหับไปบ่แม่ผัดว่า กันหมอนั่นหับไปแล้วฮอดมื้อเช้าแม่ก็เลยว่ามามีคนมาหับไปบ่ อยู่ข้าวเดียวน้องสาวเพิ่นไปว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นหมดแล้วเด้ออยู่บอนเป้บอนเพิ่นเคยนอนเล่นอันนั้นล่ะเพิ่นว่า
แล้วรอยเชือกที่รัดคอมันมาจากไหนยังไงนะคะคุณผู้ชมฟังต่อนะเรื่องนี้ด้านพันตำรวจเอกนิลการพรศักดิ์ผู้กำกับการสภ.อุทุมพรพิสัยบอกว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะร่องรอยที่ลำคอสันนิษฐานว่าเปลที่ผู้เสียชีวิตนอนเนี่ยมีส่วนที่ขาดเป็นเส้นยาวที่ขอบแบบนี้ค่ะนั่นคือขอบเปลที่ขาดนะคะส่วนรอยแผลที่คอนี่เอามาเทียบกันให้ได้ดูกันแบบนี้ก็เลยเข้าใจว่าพอนอนลงไปขอบเปลมันจะตึงหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดถ้านั่งขอบเปลมันจะหย่อนใช่ไหมคะแต่พอนอนเนี่ยขอบเปลมันจะตึง
อา
ก็เลยคาดว่าจังหวะนั้นเนี่ยผู้ตายอาจจะหลับลึกแล้วก็ลำคอไปกดทับกับขอบเปลที่ขาดทำให้เส้นเลือดใหญ่ที่ไหลไปเลี้ยงสมองถูกกดทับเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือไม่แล้วเห็นบอกว่ายังมีรอยช้ำที่ใต้คางกับขากรรไกรด้านซ้ายด้วยนะคะก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะถูกเนี่ยเส้นเปลที่มันขาดแบบนั้นเนี่ยรัดคอหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวได้ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ